ครับแต้มแรกครับผม แต้มแรกมื้อนี้ได้ปลาคอครับผม ตัวใหญ่เลยครับ <laughs> ยามันดดก็เลยเอาถุงไปใส่ไว้ครับผมนี่ คุณนะครับอู้ตบยังไงเลยพี่น้อง เดี๋ยวถุง เอ้ารถสั่นพี่น้องเลย อู้ อู้ ยังอยู่ครับพี่น้อง น้อง แต้มสองครับ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆมื้อนี้กับพบกับหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นนะครับผม มื้อนี้กับพาพี่น้องมาหาเลาะหาอยู่หากินแถวบ้านนี่ครับผมมื้อนี้ก็ มาใส่เบ็ดครับผม มื้อนี้ก็เป็นไม้แก้มือไม้เก่าครับ <laughs> ครับเหยื่อไส้เดือนครับผม ไปครับไปใส่น้ำกันครับผมว่ามื้อนี้มันจะมีแต้มบ่ ทางก่อนก็พลาดผิดพลาดไปหลายครับมื้อนี้ก็มาแก้มือครับผม สามสิบกว่าลังครับผม พี่เก้าผมเหยื่อ ครอบจักรวาลครับเหยื่อไส้เดือนครับผม นี่ครับ ก็ฝนตกหนักมาสองสามมือแล้วครับผมเพิ่ง ช่วงนี้ฝนก็เลย หยุดมาได้มือนึงแล้วครับผมก็เลยออกมาได้ใส่เบ็ดได้ครับผม เบิ้งครับว่ามื้อนี้ นี่ก็ใกล้ค่ำแล้วครับผมจะหกโมงแล้ว ต้องฟ้าวใส่ครับผม นี่ครับ ใส่ตรงทางน้ำไหลนี่แหละครับผม ครับผมก็เดี๋ยวใส่ไปรอบๆบริเวณตรงนั้นนะครับผมเดี๋ยวก็มัดยามกันตอนกลางคืนครับผมเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผมไปครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง นี่ก็มาสามทุ่มครับผมพาพี่น้องมายามเบ็ดน้ำกันครับผมไปรุ่นไปเบิ้งกันครับผมว่ามันจะมีแต้มบ่ครับมื้อนี้ครับคืนนี้ครับไปครับ หลังแรกครับ โอ้เมียหล่อนพี่น้อง ครับเปลี่ยนเมียไหมครับผม เดี๋ยวถ้าได้ช็อตเด็ดเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ้งนะครับผมจะได้บ่เสียเวลาครับผม หลังที่สองมี ห้อยดึงพี่น้อง อืม นี่ครับ เบ็ดงอเลยครับแต่ว่าบ่ติดครับผม หลุดแล้วครับ หลุดซ้ำ <laughs> ครับเปลี่ยนเหยื่อครับลุ้นต่อครับผม เอ้า มีแต้มพี่น้อง นะครับ อู้ปลาคอใหญ่พี่น้อง เห็นปะครับ นะครับ ปลาคอใหญ่ครับ เอาครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้เบิ่งก่อนนะครับผม ครับแต้มแรกครับผม ปลาช่อนไอช่อนครับผม ครับ นี่ครับผมแต้มแรกครับ ใส่กำลังงามเลยครับผม เก็บใส่ของครับผม ซื้อของมาใหม่พี่น้อง <laughs> ฉลองของใหม่ครับผม แต้มแรกปลาช่อน นี่ครับผม ครับ แต้มแรกมื้อนี้ได้ปลาคอครับผม โชคให้มาเด้อเจ้าที่เจ้าทางได้ขออนุญาตเด้อมื้อนี้เด้อ ผมที่เรียกไปได้ขออนุญาต อ่าครับผมได้แล้วครับ ครับผม แต้มแรกแหกมันครับผม ของไม่ยำอองเลยครับผมครับซื้อมามื้อนี้ครับร้อยหนึ่งครับผมของ อ่ะฉลองครับผมเบิ้งรุ่นแต้มต่อไปครับ หลังนี้คือเขาให้ดึงพี่น้อง อู้ใส่บุยูพี่น้อง คุณนะครับ โอ้หลุดซ้ำพี่น้อง หลุดครับ <laughs> รุ่นต่อครับ พี่น้อง หลังนี้ก็ถือครับผม ปลาข้อน้อยครับคุณนะครับ นะครับ ครับ แต้มที่สองครับผม แต้มที่สองครับผมปลาข้อกันครับผมปลาข้อน้อย อุ้ยเกือบหลุด อ่ะสองแต้มมาแล้วครับผม ครับ หลังนี้ก็มีห้อยดึงพี่น้อง ย่านบูอยู่คือเงียบเงียบ อุ้ย ติดทุกพี่น้อง ปลายัง ปลายังพี่น้อง ปลาข้ออีกแล้วพี่น้องคุณนะครับ อ้าวเข้าแล้วครับผม แต้มที่สามปลาข้อครับผม ครับ ใส่กำลัง งามๆครับ ตัวที่สามนึกว่าจะหลุดแล้วเห็นเงียบๆพี่น้อง ใส่ของครับ มีแต่ปลาคอที่พี่น้องมือนี้ ใส่เข้าไปครับอ่าแต้มที่สามครับผม ขึ้นมาอยู่กับผม อู้ได้ปลาหอยใหญ่พี่น้องพุระ เก็บไปพี่น้อง ไปตำใส่บักฮุงครับ ครับสามแต้มนะครับผม ไปครับรุ่นต่อครับผม พี่น้อง เห็นมีดึงด้วยครับพี่น้องเมื่อกี้ เสียง อู้นะครับปลาดุกครับพี่น้อง ปูนะครับ ตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ไปครับไปจับมันกันครับเดี๋ยวจะลดกัน นี่ครับพี่น้อง <laughs> ปลาดุกตัวใหญ่เลยครับ <laughs> ยามันโดดก็เลยเอาถุงไปใส่ไว้ครับผมนี่ ยามันโดดไปไอ้ คลิปที่แล้วครับผม คุณนะครับอู้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ดีเอาถุงมา มาซานี่เครื่องจะหลุด หลุดแน่นปุ๊บเลยพี่น้องเด้อ ปลาดุก <laughs> อู้ น้อยเดี๋ยวอีหลีพี่น้อง เกือบจะหลุดพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่มันสี่ละพี่น้อง มินมินปากเองครับ จับยาก อืม ออกแล้วปะที่นี่ อืม อ่ะเรียบร้อยพี่น้อง ง่าย <laughs> กูย่านรุด โอเคสีแต้มครับผม รุ่นต่อครับ หลังสุดท้ายพี่น้อง นี่ปลาดึง ติดอยู่ครับพี่น้อง ปลาข้ออีกแล้วครับ นะครับ นะ ปลาครับปลาข้อครับพี่น้องไป หลังสุดท้ายครับผม เอ้ารถซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ประมาทโทษ <laughs> สำหรับผลงานขึ้นนี่ครับ นี่ครับ ปลาดุกไงเลยครับผมกับปลาเคาะ ปลาเคาะสามปลาดุกหนึ่งครับเป็นสี่แต้มครับผมในหอยอีกเมื่อกี้ปลาเคาะกระลุดไปโตหนึ่งครับผม แล้วมีหอยดึงกระลุดไปหลาย คันอยู่ครับพี่น้อง ก็รอบคืนนี้ก็ ทัวมานอยู่ครับผมสี่แต้มครับผม ถึงจะมีหลุดไปบ้างครับผม คืนนี้คงจะบ่ได้มายามอีกแล้วครับพี่น้องคิดว่าจะเป็นตอนเช้าเท่เดียวเลยครับผมพี่น้อง ครับเดี๋ยวมาลุ้นว่าตอนเช้ามันจะมีแต้มป่ะครับผมนี่คือ ยามสามทุ่มกว่าสี่ทุ่มแล้วครับผม นะครับสี่แต้ม ไปครับไปเจอกันตอนเช้าครับผม พี่น้อง ยางกลับเห็นติดมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับผมนะครับ เดี๋ยวเอาก่อนนะครับเดี๋ยวมันหลุดครับผมไปครับ เสียดายพี่น้อง หลุดซ้ำว่าจะลงไปเอาหลุดปลาข้อใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยเสียดาย โอ้ย <laughs> สองตัวติดติดกันเลยครับพี่น้อง ไปครับลุ้นต่อมื้ออื่นเช้าครับผม สวัสดีครับพี่พิงน้อง กลับมานี่กับพบกับหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นครับผมสำหรับเช้านี้กับพาพี่น้องมาหายามเบ็ดครับผม ไปเบิ้งไปลุ้นกันครับผมว่ามื้อนี้เช้านี้จะได้แต้มขึ้นเมื่อคืนมั้งครับผมไปครับ เงียบเหงาครับพี่น้องเช้านี้ โอ้ย แต้มครับ เงียบเหงา โอ้อย่ามังลายลังไม่ได้จัก โตพี่น้อง เอ้า นี่มีแต้มครับพี่น้อง ปลายังครับคุณนะครับ นี่ครับ เอ้า ปลาเสียมครับพี่น้อง เอาแต้มแรกของเช้านี้ครับผม นะครับเป็ดครับ นี่ปลานี่น้ำเหลือครับเนี่ย ครับผมแต้มแรกของมื้อนี้ครับผม โอ้กินลึกแท้ ครับ แต้มแรก แหกนานเด้อแต้มแรกนี่ ผม ครับลุ้นต่อครับ มีห้อยดึงครับพี่น้อง มีแต้มอยู่บ่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้เงียบเลยพี่น้องโอ้โอ้ ยังอยู่ครับพี่น้อง ว้าว ปลาเคาะใหญ่พี่น้อง เอาวะ <laughs> มาละแต้มที่สองครับ พี่น้อง แต้มสองครับ ครับ ครับ แต้มที่สองครับผมพี่น้อง พอใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ ไม้นี่ คันนี้เมื่อคืนก็ได้แล้วครับตัวหนึงครับผม นี่คันที่ตัวที่สองครับผมโอ้หมานหมานหมานตัวนี้ คันนี้ โอเคครับพี่น้องได้ยินเสียงดังตุบตับตุบตับอยู่ครับผม <laughs> นึกว่าจะไม่อยู่แล้ว นะครับเป็นรุ่นต่อครับ พี่น้อง ครับ ได้พี่น้อง เมียหล่อนครับผม ค่อยดึงครับพี่น้อง แต่คือเงียบเลยครับพี่น้อง โอ้ย ลดไปแล้วพี่น้อง เออเลยครับ โอ้ยนี่ก็เงียบพี่น้อง ใส่เหยื่อตับหมูไว้ครับผมลองเบิ่งครับ เออเงียบครับผม ใส่ตามทางนั่งไหลครับผม โอ้เงียบพี่น้อง มีแต้มครับ เงียบหล่อนครับพี่น้อง ครับยังสองแต้มอยู่ครับผม หลังสุดท้ายครับพี่น้อง เงียบครับพี่น้อง <laughs> ขึ้นหลังนี้ก็ถึกปากข้อครับแต่ว่ามันหลุดนะครับไอ้ตอนหลังสุดท้ายนี่ครับ เออเงียบเหงาเลยตอนเช้านี้ โอ้ย โอเคครับผม ครับผม สรุปก็ใส่ไปสามสิบสองลังครับผมเช้านี้ก็ได้แค่สองแต้มครับผมเดี๋ยวปลาคอตัวหนึงแล้วก็ปลาเสียมตัวหนึงครับผม ล้มมันเมื่อคืนนี่อีกสี่แต้มเป็นหกแต้มครับมื้อนี้ครับผมกับมีหลุดหลายอยู่ครับตอนเช้าครับเพราะว่าเป็นเหยื่อใส่เดือนครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับผมที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบลาพี่ๆน้องๆครับผมมารอติดตามคลิปหน้านะครับผมว่าหนุ่มจักรพลัดถิ่นจะพาพี่ๆน้องไป หาอยู่หากินทั้งไหนครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมครับผมถือว่าเป็นการฉลองข่องใหม่ครับผมหกแต้มมื้อนี้ครับผมถือว่าหมานอยู่ครับ <laughs> ขอบคุณพี่น้องครับผมที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกราบลาพี่น้องครับผมสวัสดีครับ